สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม ออสซี่ ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่บาหลีด้วยกันนะครับ บาหลีก็อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง ครั้งนี้นะครับผมกับเดวิดเนี่ยก็บินกับสายการบินควอนตัสนะครับ เป็นที่นั่งประตูฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ก็จะที่นั่งค่อนข้างจะกว้างนะครับ ที่นั่งข้างๆเนี่ยก็ว่างนะครับ พอดีไม่มีใครนั่งเนาะเราก็ได้นั่งไปเลยนะครับสามที่เดินทางครั้งนี้นะครับ ประมาณสัก หก ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ทุกคน เป็นเครื่องบินลำไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเครื่องบินลำนี้จะเป็นบินภายในประเทศซะมากกว่าเนาะ บินได้ประมาณสักอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทางพนักงานเนี่ยก็มาเสิร์ฟเป็นอาหารค่ำนะเพราะว่าเราบินเนี่ยตอนประมาณสักห้าโมงกว่าๆนะครับ ก็อาหารมาเสิร์ฟตอนประมาณสักหกโมงครึ่งหรือว่าทุ่มหนึ่งนั่นเองเนาะ เดวิดเนี่ยก็สั่งเป็นอ่า พาสต้านะครับ และผมก็สั่งเป็นเนื้อนะครับ เนื้อเป็นสไตล์ Asian เนาะ กินคู่กับข้าวนะครับ
I think I have that already.
ผมเคยกินแล้วนะครับ ตอนประมาณสัก สามสี่ เดือนก่อนนะ ตอนที่เรานั่งเครื่องบินเนี่ยจากออสเตรเลียไปที่สิงคโปร์นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวบาหลีเนี่ยก็ออสซี่ไปเที่ยวเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรประมาณนั้นนะออสซี่ไปเที่ยวบาหลีเยอะมากนะครับ การเดินทางครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็โอเคนะครับ เครื่องบินเนี่ยก็ มี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะครับ ผ่านตมเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราใช้พาสปอร์ตไทยนะครับ หรือว่าเป็นอาเซียนเนาะก็ไม่ต้องขอวีซ่านะครับ แต่ผมเนี่ยใช้พาสปอร์ตของออสเตรเลียนั่นเองเนาะก็เลยต้องขอวีซ่าแล้วก็จ่ายค่าวีซ่าประมาณสัก ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ และก็จะมีค่าอะไรนะ ค่าภาษีท่องเที่ยวนะครับ จ่ายไปอีก สิบห้า ดอลลาร์ครับตมเนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆเป็น เหมือนทุกวันนี้เขาเข้าประเทศง่ายๆ ผ่านประตูอัตโนมัติใช่ไหมครับเนาะก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่แบบว่าเป็นคนที่สแตมป์พาสปอร์ตใช่ไหมครับ ก็จะสแกนพาสปอร์ตแล้วก็คือเข้าประเทศได้เลยครับเนาะก็ก็จะมีรูปนะครับที่รูปถ่ายเขาจะถ่ายรูปมานะครับ แล้วก็จะลิงก์ ส่งไปในอีเมลนะครับ ในอีเมลเขาจะบอกว่าเราสามารถอยู่ที่อินโดนีเซียได้กี่วันประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เรามาถึงที่บาหลีตอนประมาณสักสี่ทุ่มกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ ผมเนี่ยได้จองรถแท็กซี่ไว้นะครับ ก็คือจองผ่าน Klook นั่นเองนะครับ ก็คือแอป Klook จะเป็นแอปสีส้มๆนะครับเนาะสามารถจองแท็กซี่ได้นะครับ ก็จะมา ผมก็คือเอาตัว คิว อาร์ code นะครับไปยื่นที่พนักงานนะครับ พนักงานก็ให้ผมไปนั่งรอตรง บริเวณคาเฟ่ของ Klook นะครับ หลังจากนั้นก็คือจะมีพนักงานเนี่ยมารับเรานะครับขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปส่งเราที่บริเวณแท็กซี่ที่ จะมีพนักงานคนขับเนี่ยก็คือขับพาเราไปที่โรงแรมนะครับ เดินทางจากสนามบินที่บาหลีเนี่ยไปโรงแรมนะครับ เราไปพักที่ซิมันยักนะครับ เดินทางประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ค่าแท็กซี่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ หรือว่าประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย บาทนั่นเองเนาะก็คือเขาจะหักเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับ เราไม่ต้องจ่ายเงินสดเลย